เพราะว่ารายได้ดีกว่าพนักงานประจำแล้วก็มันเป็นอะไรที่มั่นคง มันมีรายได้ทุกเดือนเหมือนเหมือนกับพนักงานประจำก็จริงแต่รายได้มากกว่า ผมธีรศักดิ์บุญนำนะครับ ก่อนที่จะมาร่วมงานกับศรีกรุงโบรกเกอร์ ได้เป็นพนักงานประจำในจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ได้คิดถึงจะหารายได้เสริมช่วงแรกออกมาใหม่ๆเนี่ยลงทุนเปิดกิจการเปิดร้านเนี่ยนะฮะก็ไปได้ดีครับเพราะเราส่วนหนึ่งเรามีพื้นฐานอยู่แล้วในเรื่องของงานงานขายประกันภัยก็ดีแล้วก็งานต่อภาษี หรืองานขายตั๋วเครื่องบินเพราะว่าเราได้รับการตอบรับจากเพื่อนฝูงดีช่วงแรกเป็นเป็นระยะหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนหน้าใหม่ในการขายออกมาทำอาชีพอิสระ เท่านั้นเองแต่พอหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเราก็มันมีเรื่องคู่แข่งขึ้นมาก็ทำให้รายได้เราหน้าร้านเราลดลง เราก็เลยกลับกลับมาลองมาคิดดูว่าเฮ้ยมีอะไรที่มัน ทำให้เรา ทำอาชีพเสริมที่มันมากดีกว่านี้ที่ไม่ต้องลงทุนที่ไม่ต้องมาต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกนี้ครับก็เลยลองไป search ในศรีกรุงโบรกเกอร์ถึงได้เจอศรีกรุงโบรกเกอร์ในสมัครสองร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ไป สักพักหนึ่งเราก็มาดูว่าเรามา search ดูใน Google ในเน็ตว่ามันมีอาชีพอะไรที่ขายประกันเนี่ยที่ไม่ต้องลงทุนที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันก็มาเจอในเรื่องของเว็บไซต์ศรีกรุงก็เลยสมัครสมาชิกไปกรอกใบสมัครแล้วก็ส่งไปให้ศรีกรุงใช้เงินแค่สองร้อยห้าสิบบาทเอง เออแล้วก็เริ่มส่งงานในช่วงแรก ก็ยังหวังค่าคอมอยู่ในช่วงแรกเพราะว่าในเรื่องของศรีกรุงเนี่ยการขายเนี่ยมันไม่เป็นมันไม่ได้เป็นขายแค่แบรนด์เดียวขายเป็น one stop service ก็คือหลายๆแบรนด์ ก็เลยเป็นอะไรที่มันสะดวกในช่วงแรกในเรื่องของหวังค่าคอมเหมือนกัน แต่สักพักหนึ่งก็มองว่ามันก็ยังมีคู่แข่งอีกแหละเป็นเป็นมันเป็นวิธีการขายแบบเดิมๆที่หวังค่าคอมกินปีต่อปี ได้ค่าคอมมาก็หมดไปปีหน้าก็ ไม่แน่นอนว่าลูกค้าก็จะกลับมาหาเราหรือเปล่าเพราะว่าคู่แข่งก็เยอะก็เลยกลับมาลองมองในเรื่องของแผนการตลาด เอ็น จี เอ็ม ของศรีกรุงที่มีผู้นำหลายๆคนเนี่ยเขาได้รายได้จากค่าสายงานค่าแนะนำเป็นหลักแสนในช่วงแรกที่ เริ่มหาสมาชิกเพื่อจะหวังค่าสายงานค่าแนะนำเนี่ยในช่วงแรกเดือนแรกเนี่ยได้ค่าตอบแทนหลักร้อยครับ หลักร้อยก็มีบ้างก็คนในครอบครัวนั่นแหละครับก็คือ บอกว่าได้หลายได้หลักร้อยเนี่ยจะพอเหรอถามว่าพอไหมไม่ท้อครับเป็นแรงจุดประกายทำให้เรา เฮ้ยมันต้องหาสมาชิกมากขึ้น เราต้องเราต้องเราต้องสร้างทีมงานให้มากขึ้นเราต้องให้ความรู้สมาชิกมากขึ้นเราถึงจะได้ทีมงานหรือสมาชิกมากขึ้นก็เป็นจริงอย่างตรงนั้น ก็จากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นตอนนี้คนรอบข้างแทบจะ Happy กับกับศรีกรุงโบรกเกอร์รายได้ในครอบครัวตอนนี้รายรับรายจ่ายเนี่ยมาจากศรีกรุงโบรกเกอร์ดีมากเพราะว่าหนึ่งเรามีเวลาให้กับครอบครัวเมื่อก่อนเราทำงานประจำเราไม่มีเวลาไปรับส่งลูกเดี๋ยวนี้ผมเป็นคนจัดการเองหมดสามารถทำที่ไหนก็ได้ถือมือถือเครื่องเดียวสามารถดูดูแลสมาชิกตอบไลน์ตอบอะไรทำงานออนไลน์ผ่านมือถืออยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้มีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตกับมือถือเท่านั้นเองที่ผมทำประจำคือแนะนำสมาชิกรุ่นน้องก็คือให้มุ่งมั่น อย่าท้อกับอุปสรรค อย่างที่บอกก็คือทุกทุกงานทุกทุกธุรกิจย่อมมีอุปสรรคทั้งหมดนะครับแต่อยู่ที่ใจตัวเราเองถ้าเรามุ่งมั่นเราสู้ เราไม่เอาเรื่องอุปสรรคมาเป็นตัว กำหนดเราเนี่ยถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอนเอาง่ายๆถ้าตั้งใจที่จะมีอาชีพเสริมกลายเป็นอาชีพหลัก และมีรายได้ที่มั่นคงคุณต้องมุ่งมั่นคุณต้องตั้งใจทำศึกษาแผนการตลาด ของศรีกรุงให้ถ่องแท้เข้าเว็บไซต์ดูความรู้ในตรงนั้นเขามีครบ ถ้าคุณศึกษาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณสำเร็จแน่นอน ผมทำได้คุณก็ทำได้